เสียงฝนซัดกระหน่ำหลังคาสังกะสีเก่าของตึกย่านเจริญกรุง จนกระทั่งสำนักงานเสือสิงห์กระทิงแอนด์แฟมิลี่เหมือนถูกห่อไว้ด้วยม่านน้ำหนาๆ กลิ่นกาแฟร้อนจากร้านรังนกชั้นล่าง รอยคลุ้งในห้องทำงาน ฝุ่นนั่งเอนหลังอยู่หลังโต๊ะไม้เก่าที่เต็มไปด้วยแฟ้มคดี ขณะที่ลูนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ส่วนโชคกำลังวิดพื้นอยู่มุมห้อง ส่วนบาวนั่งไขว่ห้างเช็คบัญชีรายรับรายจ่ายบนแล็ปท็อป ส่วนโดนั่งตัวเกร็งอย่างเรียบร้อยเกินเหตุ เสียงเคาะประตูดังแข่งกับเสียงฟ้าร้อง ฝุ่นเงยหน้าขึ้น เชิญครับ ประตูไม่ได้ล็อก ประตูเปิดออกพร้อมร่างสูงในเสื้อกันฝนท่วมเข่า ร้อยเอกตินสะบัดน้ำฝนออกเบาๆ เดินเข้ามาพร้อมแฟ้มคดีสีน้ำตาลหนา หน้าตาแบบนี้ไม่ได้มากินกาแฟแน่ๆใช่ไหมตริน ฝุ่นเอ่ยทักทายร้อยเอกตรินเพื่อนรักที่โตมาด้วยกัน พร้อมกับยิ้มบางๆ แต่ในตาเริ่มโฟกัสแบบจริงจัง ร้อยเอกตินโยนแฟ้มลงบนโต๊ะเสียงดังปั้งกบเสียงละครทีวีเก่าๆที่เปิดคลอจากมุมห้อง ศพนี้แปลกมากน้ำเสียงตินต่ำและเรียบ เขาเปิดแฟ้มแล้วเลื่อนภาพถ่ายมาให้ฝุ่น นักวิจารณ์หนังชื่อดังประวิตรมาลากุล ถูกพบนอนตายในโรงหนังเก่า ย่านเมืองเก่าที่ปิดตัวไปนานแล้วกว่าสิบปี ฝุ่นก้มลงดูภาพ ในนั้นคือชายวัยกลางคน นอนหงายกลางพื้นโรงภาพยนตร์เก่า รอบตัวเรียงรายด้วยเทียนไขสีแดงเป็นวงกลม ใบหน้าเยเกเหมือนคนสำลักหายใจ มือทั้งสองบีบคอตัวเองแน่นราวกับต่อต้านอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น อืม ดูเหมือนจะตายด้วยสาเหตุอื่น ไม่ใช่นอนหลับไปเฉยๆแน่นอน ฝุ่นพึมพำร้อยเอกตินพูดต่อ คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วสองวัน แต่เพิ่งมีคนเข้าไปเจอเมื่อเช้า คนเฝ้าอาคารเข้าไปเช็คเพราะได้ยินเสียงเหมือนของตก คิดว่าขโมย แต่กลายเป็นศพแทน ท่าทางแบบนี้ตั้งใจชัดเจนนะคะ บาวพูดขึ้นจากมุมห้อง ไม่ใช่ค่ะ แล้ววางแบบมั่วๆแน่นอนค่ะ ฝุ่นวางภาพลงที่โต๊ะ เพื่อให้ทีมนักสืบได้ลองดูกัน บาวยื่นหน้าเข้ามาดูใกล้ๆ มันเหมือนฉากหนังเลยนะคะพี่ ใช่ครับ เสียงโด่ดังขึ้นกร่อนไข่ คล้ายฉากสุดท้ายของหนังสยองขวัญคลาสสิก Shadow of Silence ตัวเอกโดนวิญญาณสิง แล้วบีบคอตัวเองกลางวงเทียนครับ ทุกสายตามองมาที่โด เหมือนเพิ่งจำได้ว่าเด็กจบกฎหมายคนนี้ก็มีชีวิตส่วนตัวกับเขาเหมือนกัน โชคเลิกคิ้ว เอ้ยน้องโด ดูหนังผีคลาสสิกด้วยบ่ ผมนึกว่ามีแต่ตำราปวิปอาญาเต็มหัวเลยนะเนี่ย โดยืดหลังขึ้นเล็กน้อย ผมเป็นแฟนหนังไทยตัวยงเลยนะครับพี่ โดยเฉพาะงานของผู้กำกับวิสิตสงศิริ เขาทำไตรภาคสยองขวัญ Shadow of Silence Echo of Darkness และภาคสาม Whisper of the Damned ที่ถ่ายทำยังไม่เสร็จเพราะบริษัทล้มละลายก่อนครับ ตินพยักหน้า ตรงกับข้อมูลที่ผมอ่านมาวันนี้เลย นักวิจารณ์คนนี้ ประวิตรเคยเขียนบทวิจารณ์ด่าหนังเรื่อง Shadow of Silence แล้วไม่ใช่ด่าเฉยๆนะ แกด่าแบบสาดเสียเทเสีย ตอนนั้นผู้กำกับกำลังจะได้ดีลไปฮอลลีวูดพอบทความรีวิวชิ้นนี้ออกมานะ ทุกอย่างพังหมด ทุนหายโปรเจกต์ล่ม ฝุ่นไล่นิ้วไปบนภาพถ่ายช้าๆโดดูให้หน่อยสิมีอะไรไม่ตรงกับฉากในหนังบ้าง โดหยิบภาพมาพิจารณาใบหน้าจริงจังขึ้นทันทีเทียนในหนังเป็นสีดำครับไม่ใช่สีแดงเสื้อผ้าก็กลับกัน ในหนังตัวเอกใส่เสื้อสีขาวแต่ในภาพนี้ผู้ตายใส่สีดำครับเหมือนตั้งใจจะสลับสี เทียนสีดำหายากมากแต่ถ้าจะให้ feel เหมือนพิธีต้องใช้เทียนสีดำลูพูดขึ้นโดยไม่หันจากหน้าจอตรินหยิบซองพลาสติกใสอีกชิ้นออกมายื่นให้ฝุ่น มีอีกอย่างโน้ตแผ่นเล็กวางอยู่บนศพ บนกระดาษมีตัวหนังสือบรรจงเขียนด้วยหมึกสีดำนี่เพียงฉากแรกอีกสองฉากจะตามมา ทั้งห้องเงียบลงชั่วขณะมีแค่เสียงฝนกระทบกระจกพูดง่ายๆนะฝุ่นเอนหลังพิงเก้าอี้ น่าจะมีศพอีกสองศพมาในเร็วๆนี้ว่าแต่ตรินนายน่าจะไม่มาหาฉันเพราะอยากให้เลี้ยงกาแฟหรอกใช่ไหมตรินถอนหายใจยาวๆนายเนี่ยก็รู้ทันไปหมดนะคืองี้ผู้กำกับบอกว่าคดีนี้เป็นแค่คดีฆาตกรรมโรคจิตเล่นพิเรนอยากเป็นข่าวหน้าหนึ่งแต่ฉันดูแล้วน่าจะไม่ใช่เพราะว่าคนร้ายคิดเป็นฉากๆคิดเป็นโครงสร้างเหมือนเขียนบทภาพยนตร์อยู่เลย บาวเริ่มพิมพ์อะไรบางอย่างรัวๆประวิตร มาลากุลนักวิจารณ์หนังชื่อดังยุค เก้าสิบ สไตล์การเขียนคือแรงและด่ายับหนังหลายเรื่องเจ๊งไปเพราะเขาเลยนะคะมีศัตรูคู่อริมากมายช่วงหลังเงียบไปเพราะวงการเริ่มเปลี่ยนเขาเลยมาเขียนให้กับเว็บแมกกาซีนออนไลน์ชื่อ Screen Critic ค่ะภรรยาเสียชีวิตไปแล้วตอนนี้อยู่คนเดียว ลูพูดต่อแบบไม่ต้องเงยหน้าจากคีย์บอร์ดรีวิวล่าสุดของเขาหนังรีเมค Shadow of Silence เขาเขียนไปเมื่อเดือนก่อนเขาเขียนคำหนึ่งว่า เป็นการลบหลู่ต้นฉบับอย่างรุนแรงและตอกย้ำว่าผู้กำกับรุ่นเก่าก็ไม่ได้เก่งเสมอไปแล้วก็พาดพิงวิศิษฐ์ด้วยว่าโชคดีที่ไม่ได้กำกับภาคต่อเพราะมีฝีมือไม่ถึงระดับสากลโชคเบ้ปากด่าแบบนี้ถ้าผมเป็นคนทำหนังนะผมอยากตามไปต่อยปากเด้อ งั้นผู้ต้องสงสัยหลักก็น่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับหนังเวอร์ชันเก่าและเวอร์ชันใหม่ฝุ่นพูดขึ้นมาช้าๆตั้งแต่ผู้กำกับทีมงานจนถึงทีมรีเมคใหม่ แต่ถ้าจะบอกว่าเป็นฝีมือของวิศิษฐ์เองโดขมวดคิ้วแล้วทำไมเขาต้องรอถึงสามสิบปีค่อยลงมือล่ะครับมันไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่เลยนะ ความแค้นบางอย่างไม่ได้หมดอายุเร็วขนาดนั้นฝุ่นตอบแต่ก็ใช่แค่แค้นอย่างเดียวคงไม่พออธิบายวิธีการแบบนี้ ติ้นปิดแฟ้มฉันอยากให้พวกนายไปดูที่เกิดเหตุ ทีมพิสูจน์หลักฐานเก็บหลักฐานไปหมดแล้วแต่ฉันรู้สึกว่ามีอะไรที่สายตาคนเขียนสำนวนมองไม่เห็นแต่อาจจะเป็นสายตาคนเขียนบทที่พวกนายน่าจะเห็นฝุ่นยิ้มบางๆได้เลยในเมื่อฆาตกรเริ่มเล่าเรื่องเป็นฉากๆถ้าเราอ่านไม่ออกก็เสียชื่อทีมอยู่นะ ทีมนักสืบมาถึงโรงภาพยนตร์เก่าแก่ขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่กลางซอยเปียกชื้น ป้ายชื่อบอกโรงภาพยนตร์เฉลิมมิตรรามาครั้งหนึ่งที่เคยส่องสว่างไสวไปด้วยไฟนีออนในยุค แปดสิบ ตอนนี้เหลือแค่โครงสนิมกับสีลอกล่อน ประตูหน้าโดนปิดทับด้วยไม้กระดานและโซ่ขึ้นสนิม แต่ประตูหลังกลับมีร่องรอยงัดแงะใหม่ เหมือนมีคนยังเข้าออกอยู่ สมัยก่อนที่นี่เคยฉายหนังคลาสสิกแทบทุกเรื่องของย่านนี้เลยนะครับ โดเล่า ขณะทุกคนเดินฝ่าความมืดเข้าไป รวมถึงไตรภาคชาโดด้วยครับ เป็นหนึ่งในโรงภาพยนตร์ที่โปรแกรมแน่นที่สุดแล้ว แต่พอมีคดีไฟไหม้เล็กๆ รอบหนึ่ง คนก็เริ่มเชื่อเรื่องผีในโรงภาพยนตร์ครับ แล้วกิจการก็ทรุดและสะดุดลงครับ ด้านในสลัว แสงไฟฉายกรีดฝุ่นในอากาศเป็นสายยาว กลิ่นอับชื้น ผสมสนิม และคราบเก่าของป๊อปคอร์นและโซดาที่หกในสมัยนั้น ตรงกลางฮอลล์คือพื้นที่ที่เคยตั้งแถวเก้าอี้ผ้ากำมะหยี่ ตอนนี้เหลือแค่โครงเหล็ก บางแถวกับเก้าอี้ล้มระเนระนาด วงเทียนสีแดงที่ใช้ประกอบพิธีฆาตกรรมยังวางล้อมอยู่เป็นวงกลมตรงกลางพื้น มีคราบน้ำตาเทียนละลายติดพื้น และรอยไหม้เล็กๆ จากแกนไส้เทียน ฝุ่นยืนมองอยู่ครู่หนึ่งลู่ ดูกล้องวงจรปิดแถวนี้นะ ร้านค้า หน้าปากซอย ปั๊ม หรืออะไรก็ได้ที่มีกล้อง ขอสองวันย้อนหลังนะ ได้ครับ ลูวางโน้ตบุ๊ก เปิดเครื่อง และต่อเข้ากับเราเตอร์พกพา และเริ่มทำงานอย่างเงียบๆ โชค เดินเช็คทางเข้าออก รอบอาคาร รอยรองเท้า รอยยางรถเจาะ บางทีคนร้ายอาจจะประมาททิ้งไว้ จัดให้ โชคยืดตัวบิดเอวเสียงดังกรอบกลิ่นแบบเนี้ยบอดีเดอร์ เขาพึมพำก่อนเดินออกจากห้อง บ้าว น้องช่วยไปเป็น พี อาร์ ชุมชนให้หน่อย คุณหันหน้าไป ถามคนแถวนี้นะ ว่าเห็นคนเข้าออกโรงหนังช่วงดึกๆไหม โดยเฉพาะช่วงสองวันที่ผ่านมา ใครหอบของ ใครจุดไฟ อะไรที่ดูไม่ใช่คนแถวนี้ สอบถามมาทั้งหมดเลยนะ ได้เลยค่ะพี่ฝุ่น หนูจะ Active Social Skill Mode ให้เต็มที่เลยค่ะ เธอยิ้มพลางหยิบร่มแล้ววิ่งออกไป ฝุ่นหันมาหาโด ส่วนเราไปยืนตรงจุดที่เขาตายกัน พื้นตรงจุดกลางวงเทียนยังมีรอยคล้ำจากคราบเลือด แม้จะถูกเช็ดออกไปแล้ว โดคุกเข่า ใช้ไฟฉายส่องบริเวณโดยรอบ ในหนัง ฉากนี้ตัวเอกจะถูกวิญญาณสั่งให้บีบคอตัวเองช้าๆครับ และเทียนรอบตัวจะดับทีละเล่ม เหลือแค่เล่มกลางสุด โดพูด แต่ของจริงเนี่ย เทียนถูกจุดเท่ากัน ดับไปพร้อมกันหลายเล่ม เหมือนคนทำไม่สนใจรายละเอียดตรงนั้นครับ สนใจแค่ว่าวางภาพให้เหมือนเฉยๆ คนร้ายรู้รายละเอียดของฉากนี้ แต่ไม่ได้ก๊อปปี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฝุ่นพูด เหมือนเอาโครงมาไปเป็นงานของตัวเองมากกว่า ระหว่างที่โดไล่สายตาดูพื้น เขาเห็นบางอย่างเป็นเงาจางๆบนพื้นคอนกรีต เขาขยับตัว ใช้มือปัดฝุ่นบางๆออก เห็นเป็นรอยชอล์กขาวที่แทบจางหาย แต่ยังพอมองเห็นเป็นวงกลมที่มีสัญลักษณ์คล้ายฟิล์มซ้อนกันอยู่ พี่ฝุ่นพี่ฝุ่นมาดูนี่แล้วครับ เสียงเขาเริ่มตื่นเต้น ฝุ่นย่อตัวลงมาข้างๆ รูปอะไรโด นี่ไม่ใช่สัญลักษณ์ในหนังครับ โดส่ายหัว แต่มันคล้ายโลโก้บริษัทสร้างหนังเก่า Phantom Frame Production เลยครับ บริษัทที่สร้างหนังไตรภาคชาโดชุดนี้ครับ ก่อนที่จะล้มละลาย โลโก้บริษัทถูกวาดไว้ใต้ร่างศพ แล้วก็ค่อยวางเทียนทับทีหลัง ฝุ่นแตะที่รอย นี่ไม่ใช่แค่การจัดฉาก แต่มันเป็นการเซ็นชื่อ หรือประกาศว่านี่เป็นผลงานของฉัน พี่ฝุ่นเสียงลูดังจากมุมห้อง ผมได้อะไรบางอย่างแล้ว ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อฝั่งตรงข้ามโรงหนังปรากฏขึ้น เวลาเกือบเที่ยงคืนของคืนก่อนหน้า ภาพชายคนหนึ่งสวมเสื้อคลุมมีฮู้ดสีดำ เดินแบกกระเป๋าทรงยาวเข้ามาทางตรอกด้านหลังของโรงหนัง เขาเงยหน้าขึ้นชั่วเสี้ยววินาที ตอนเดินผ่านหน้าร้านทำให้เห็นโครงหน้าบางส่วน ซูมให้หน่อยได้ไหมฝุ่นถาม ลูขยายภาพ ปรับแสงและคอนทราสต์แต่ใบหน้ายังเบลอ เพราะเงาหมวกและตำแหน่งของกล้อง ภาพมันได้แค่นี้ครับ แต่ดูจากการเดินความสูงน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ไหล่ไม่กว้างมากนัก น่าจะไม่ใช่คนหนุ่มแล้ว น่าจะเป็นวัยกลางคนขึ้นไปครับ โดมองจอตาไม่กระพริบ ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับ แต่ยังนึกไม่ออก ในจังหวะนั้นเอง โทรศัพท์ของฝุ่นดังขึ้น เขาดูหน้าจอและรับสายทันที ว่าไงตริน เสียงปลายสายหายใจหนักเล็กน้อยเหมือนเพิ่งเดินเร็วมา เรื่องเดิมอาจจะไม่จบง่ายๆแล้วนะ หมายถึงอะไร เพิ่งมีรายงานด่วนมาว่า พบศพใหม่ที่สุสานเก่าแถวบางกอกน้อย ถูกจัดท่าทางเหมือนฉากแทงตัวเองกลางสุสานในเรื่อง Echo of Darkness เหมือนเป๊ะๆเลย ฝุ่นหันไปสบตากับโดที่ทำตาโตขึ้นทันที ไปกันเร็ว ฝุ่นขมวดคิ้ว ฆาตกรเล่นเป็นไตรภาค แล้วมาปล่อยหนังฉากที่สองวันนี้นี่นะ บนอกศพมีโน้ตเขียนว่าฉากที่สองฉากสุดท้าย และจะเป็นของเธอ ตรินเสียงเครียด ฉันส่ง location ให้แล้วนะ เจอกันที่สุสาน ได้เลย เดี๋ยวไป ฝุ่นกดวางก่อนหันหน้ามาที่ทีม เก็บของ ตอนนี้เราอยู่ในหนังสยองขวัญที่ฉายรอบดึกแล้ว แต่ต่างจากในโรงหนังคือถ้าพลาดมัน rerun ไม่ได้ ที่สุสานบางกอกน้อย สุสานเก่ากึ่งร้างที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่เถาวัลย์เลื้อยคลุมป้ายหินเก่า เสียงฝนซาแล้วเหลือแต่กลิ่นดินชื้น ศพชายวัยกลางคนถูกวางนอนกลางทางเดินเท้า ระหว่างหลุมศพ รอบตัวมีเทียนสีขาวเรียงเป็นวง วางห่างกันเท่าๆกัน มีดปักคาอกจนเสื้อเชิ้ตเปื้อนเลือดเป็นวงกว้าง ในหนังนะครับ เทียนฉากนี้ใช้สีแดงไม่ใช่สีขาว โดก้มดูอย่างจริงจัง คนร้ายสลับสีอีกแล้วครับ เหมือนตั้งใจกลับด้านจากในหนัง เรนยืนกอดอก มองภาพตรงหน้าอย่างไม่สบอารมณ์ ผู้ตายชื่อสมชายวงศ์พนาวัน อดีตผู้จัดการโรงหนังเครือใหญ่ เมื่อก่อนเขาเป็นคนคุมโปรแกรมฉายในโรงภาพยนตร์ สมัยหนังเรื่องของ Shadow of Silence เข้ามาฉาย ฝุ่นเหลือบมอง เอ๊ะ แล้วเขาทำอะไรไว้กับหนังเรื่องนี้น่ะ ในสำนวนคดีเก่าบันทึกไว้ว่า หลังรีวิวของประวิตรออก เขาเป็นคนสั่งถอดหนังออกจากโปรแกรมฉายในเครือทั้งหมด อ้างเรื่องของยอดดูคนดูตก แต่มีคนในวงในบอกว่าจริงๆแล้ว เขากลัวว่าจะถูกผู้บริหารเล่นงาน ถ้าให้หนังยังอยู่ต่อแล้วขาดทุน งั้นเหยื่อสองคนนี้ก็เชื่อมกันค่ะ การทำลายโอกาสของหนังเรื่องเดียวกัน บาวพูด พลางจดอะไรลงในสมุดเล่มเล็ก คนหนึ่งสับด้วยคำพูด อีกคนหนึ่งสับด้วยการถอดออกจากโรงหนัง แล้วคำว่าเธอที่คนร้ายบอกในโน้ตนั้นน่ะน่าจะเป็นผู้หญิงอีกคนที่เกี่ยวข้องกับหนังเรื่องนี้นะ โดพูดขึ้นทันทีในไตรภาคเรื่องนี้นะครับผู้หญิงสำคัญอีกสองคนนักแสดงนำหญิงชุติมาสิริพันธ์กับผู้อำนวยการสร้างหญิงวนิดาสิทธิพลักษ์เจ้าของบริษัท Phantom Frame Production ที่ล้มละลายหลังโปรเจกต์ภาคสามล่มครับฝุ่นหันไปทางลูหาตำแหน่งปัจจุบันของทั้งสองคนให้หน่อยได้ครับลูเปิดโน้ตบุ๊กต่อเน็ตมือถือเข้ากับระบบฐานข้อมูลหลายแห่งอย่างรวดเร็ว ไม่กี่นาทีต่อมาลูเงยหน้าขึ้นชุติมาตอนนี้อยู่เชียงใหม่ครับเปิดโฮมสเตย์เล็กๆบนดอยมีหลักฐานการเดินทางเข้าออกชัดเจนเธออยู่ที่เชียงใหม่ตลอดช่วงสองเดือนที่ผ่านมาครับไม่น่าเกี่ยวแล้ววนิดาล่ะฝุ่นถามวนิดาเคยเป็นผู้อำนวยการสร้างใหญ่ในยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ ครับแต่หลังบริษัทล้มละลายมีประวัติการรักษาตัวในสถานพยาบาลจิตเวชเอกชนแถวชานเมืองครับและตามรายงานล่าสุดเมื่อสองอาทิตย์ก่อนเธอหนีออกจากสถานพยาบาลครับอายุเท่าไหร่แล้วตินถามหกสิบห้าครับร่างกายยังแข็งแรงกว่าค่าเฉลี่ยของตามรายงานแพทย์แต่ผมไม่ฟันธงนะครับว่าผู้หญิงหกสิบกว่าๆคนเดียวจะลากศพผู้ชายกลางคนสองคนมาจัดฉากได้ลำพังถ้าทำได้คงต้องมีการล่อเหยื่อมาด้วยวิธีอื่นแน่นอนครับถ้าคิดแบบคนทำหนังฝุ่นว่า เธอไม่จำเป็นต้องยกศพคนเดียวแค่วางองค์ประกอบหลักแล้วใช้สถานที่ช่วยให้เหยื่อแสดงเองก่อนตาย โดใช้ปลายปากกาชี้รอยไถลเล็กๆบนพื้นตรงนี้ครับเหมือนมีการเดินวนรอบๆก่อนล้มลงถ้าเธอทำให้เหยื่อเชื่อว่าเป็นพิธีกรรมบางอย่างหรือเชิญมาคุยเรื่องปิดบัญชีเก่า ติ้นถอนหายใจไม่ว่าเธอจะมีสมองเป็นอัจฉริยะด้านเล่าเรื่องหรือป่วยทางจิตเธอก็ฆ่าคนไปแล้วสองคนถ้าเราช้าอีกนิดศพที่สามอาจจะมาเร็วกว่าที่คิดแล้วตัวละครที่สามนักลงทุนล่ะคะบาวถามในมุมธุรกิจถ้าต้องแก้แค้นให้ครบเซตคนที่ถอนทุนก็คือคนที่อยู่ใน list นะคะมีอีกชื่อหนึ่งชัดเจนครับจินตนาเลิศวิไลกุลนักลงทุนหลักของ Whisper of the Dam เธอถอนทุนก่อนถ่ายครึ่งหลังทำให้โปรเจกต์ดับครับแล้วก็หายตัวไปจากวงการเลย มีอะไรต่อไหมลูฝุ่นถามมีครับหลังจากที่เธอหายไปจากวงการหนังเธอก็ไปเล่นอสังหาแทนตอนนี้อยู่บ้านคนเดียวย่านสุขุมวิทครับฝุ่นสบตากับตินเป้าหมายฉากที่สามนางเอกคนสุดท้ายของความแค้นเดี๋ยวฉันจะสั่งให้หน่วยใกล้เคียงไปดักทันทีแต่เราต้องไปด้วยกันนะตินว่าฝุ่นพยักหน้าได้ถ้าภาคสนามให้หนังจบด้วยไฟฉันก็ไม่อยากให้ภาคสามในชีวิตจริงจบเหมือนกัน ที่บ้านของจินตนาเป็นบ้านใหญ่ทรงโมเดิร์นในซอยลึกย่านสุขุมวิทบรรยากาศในบ้านเงียบผิดปกติเมื่อรถตำรวจและรถของทีมเสือสิงห์กระทิงแอนด์แฟมิลี่เลี้ยวเข้ามาจอดไฟหน้าบ้านดับสนิทมีเพียงแสงสลัวจากเสาไฟในซอยส่องลอดผ่านกำแพงเข้ามาเงียบปกติแบบนี้ไม่ใช่สัญญาณดีเลยโชคบ่นเบาๆประตูรั้วไม่ได้ล็อกแน่นเพียงแค่ดันก็เปิดออกเสียงเอี๊ยดเบาๆดังท่ามกลางความเงียบกลิ่นน้ำมันก๊าซลอยมากระทบจมูกทันทีที่พวกเขาเดินเข้าไปในตัวบ้าน กลิ่นนี้ไม่ต้องเป็นนักสืบก็เดาได้ว่ามีคนคิดจะจุดไฟเพื่อเปิดเรื่องฝุ่นกัดฟัน ห้องนั่งเล่นกว้างกลางบ้านมืดสลัวจากแสงเทียนสีดำที่ปักเรียงรายเป็นวงรอบเก้าอี้อีกชั้นหนึ่งบนเก้าอี้นั้นจินตนาหญิงวัยเจ็ดสิบถูกมัดแขนขาเทปกาวปิดปากภายในวงเทียนนั้นพื้นเต็มไปด้วยคราบน้ำมันก๊าซเป็นวงกว้างและตรงกลางคือหญิงชราอีกคนในชุดดำทั้งชุดถือไฟแช็กในมือเงยหน้าขึ้นมองพวกเขาด้วยสายตาแข็งกร้าวแต่มีประกายบางอย่างเหมือนคนอยู่ในความฝัน วนิดาสิทธิลักษณ์โดพูดขึ้นเกือบจะพร้อมกับฝุ่น หยุดเดี๋ยวนี้นะฝุ่นตะโกนอย่าเพิ่งจุดไฟ วนิดาหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นแห้งและสั่น ทันเวลาพอดีเลยฉันอยากให้มีผู้ชมอยู่ในฉากสุดท้ายของฉันอยู่แล้วคุณวนิดานี่ไม่ใช่ฉากในหนังนะครับคุณกล่าวเข้ามาอีกนิดมือชูขึ้นให้เห็นว่าไม่มีอาวุธนี่คือชีวิตจริงถ้าคุณจุดไฟตอนนี้คุณไม่ได้จบหนังคุณกำลังฆ่าคนอยู่ตรงหน้าวนิดาเหลือบมองเขาชีวิตของฉันถูกฆ่าไปตั้งแต่วันที่พวกเขาเหยียบย่ำผลงานของฉันอยู่แล้วที่เหลืออยู่มีค่าแค่เท่ากับฟิล์มที่ถูกลืมในห้องแลบเท่านั้นเสียงของจินตนาสะอื้น ลิ้นส่งสัญญาณให้ตำรวจสองนายค่อยๆขยับเข้าไปอ้อมด้านหลัง ขณะที่โชคขยับเข้าไปด้านหน้าอีกนิดหนึ่ง บาวที่ยืนอีกด้านหนึ่งมือจับโทรศัพท์ไว้แน่นพร้อมที่จะโทรหารถพยาบาลฉุกเฉินได้ตลอดเวลา โด้สูดลมหายใจก้าวออกไปข้างหน้าฝุ่นเล็กน้อยคุณวนิดาครับวนิดาเหลือบตามองเขาใครอีกล่ะเนี่ยนักข่าวนักวิจารณ์หรือพวกยูทูบเบอร์ ผมเป็นแฟนหนังตัวยงของคุณครับ Shadow of Silence เป็นหนึ่งในหนังไทยที่ผมยกให้เป็นต้นแบบเลยครับฝุ่นเหลือบมองมาที่โดเล็กน้อยพร้อมกับยิ้มบางๆแววตาของวนิดาดูเปลี่ยนไปเล็กน้อยแฟนหนังตัวยงของฉันเหรอตอนนี้ยังเหลืออยู่ด้วยเหรอเนี่ยไม่ใช่แค่ดูครับแต่ผมศึกษามันโดพูดตรงๆการจัดแสงการใช้เสียงความเงียบในหนังของคุณไม่ใช่แค่ความเงียบแต่มันคือเสียงตะโกนครับถ้าคุณถามผมในฐานะของคนดูประวิตรไม่เข้าใจหนังของคุณเลยเขาวิจารณ์งานคุณแบบตื้นๆแต่คุณไม่จำเป็นต้องลากตัวเองเข้ามาอยู่ในระดับเดียวกับเขานะครับ มือที่กำลังกำไฟแช็กของวนิดาเริ่มสั่นเล็กน้อยพวกมันทำลายฉันเธอกระซิบนักวิจารณ์เหยียบย่ำโรงหนังถอดโปรแกรมนักลงทุนถอนทุนฉันเห็นฟิล์มหนังที่ฉันรักถูกทิ้งไว้ในห้องมืดเหมือนศพที่ไม่มีใครมาเก็บแต่คุณก็ยังมีฟิล์มต้นฉบับอยู่ใช่ไหมครับโดถาม footage ที่ถ่ายไปแล้วของภาคสามที่ไม่มีใครเคยได้ดูดวงตาของวนิดาสั่นวูบฉันฉันเก็บ footage ไว้ไม่มีใครยอมซื้อมันไม่มีใครยอมแตะแต่ฉันยังเก็บมันไว้ทั้งภาพทั้งเสียงทั้งการซ่อมที่สมบูรณ์ถ้าอย่างนั้นคุณยังมีสิ่งที่ไม่มีใครมีในโลกนี้นะครับโดย้ำคุณมีเสียงจริงของหนังที่ไม่เคยถูกฉายถ้าวันหนึ่งมันถูกบูรณะขึ้นมาคนจะพูดถึงมันในฐานะผลงานที่กลับมาจากความตายนะครับไม่ใช่ฐานะคดีฆาตกรรมของผู้กำกับบ้าบรรยากาศในห้องเครียดขึ้นทุกวินาทีคุณแอบเหลือบดูเทียนที่ใกล้หมดไส้ไปทุกที จินตนาที่ยังคงตัวสั่นอยู่บนเก้าอี้และระยะห่างระหว่างมือของโชคกับข้อมือของวนิดาแต่ฉันต้องจบไตรภาคของฉันวนิดาพึมพำในบทฉากสุดท้ายไฟจะล้อมตัวคนร้ายไว้พร้อมเสียงกรีดร้องของเหยื่อในอดีตทั้งหมดโดส่ายหัวช้าๆคุณกำลังจะทำให้ฉากจบกลายเป็นจุดจบจริงๆนะครับถ้าคุณจุดไฟในวันนี้ต่อให้ฟิล์มภาคสามของคุณถูกบูรณะขึ้นมามันก็จะถูกมองผ่านเลนของอาชญากรรมไม่ใช่เลนของศิลปะนะครับเสียงของฝนด้านนอกเริ่มแรงขึ้นอีกครั้งแล้วกับว่าโลกกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างโดก้าวเข้าไปทีละน้อยน้ำเสียงของเขานุ่มลงผมขอแลกได้ไหมครับคุณเก็บชีวิตของคนคนนี้ไว้เขาพยักหน้าไปทางจินตนาแล้วผมจะช่วยให้หนังของคุณได้ฉายอย่างที่มันสมควรจะได้ฉายไม่ใช่ในโรงที่เต็มไปด้วยไฟเผาศพแต่บนจอที่เต็มไปด้วยคนดูที่เข้าใจมันจริงๆวนิดามองเขานานมากดวงตาที่เคยแข็งกร้าวเริ่มสั่นไหว คุณทำได้จริงเหรอเด็กนิติศาสตร์ตัวเล็กๆอย่างคุณนี่นะเธอถามเสียงเบาโดสูดลมหายใจ ผมไม่ได้สัญญาในฐานะนักกฎหมายผมสัญญาในฐานะคนดูถ้ามี footage ทั้งหมดผมจะหาทุนมาบูรณะหนังครับผมจะเขียนคำอธิบายจะดีลกับเทศกาลหนังอินดี้ให้เองถ้าต้องเขียนเป็นข้อเสนอทางกฎหมายผมก็จะทำให้มือที่ถือไฟแช็กสั่นจนเห็นได้ชัดเปลวไฟเล็กๆดับลงเมื่อเธอเผลอคลายข้อมือเล็กน้อย ในจังหวะนั้นโชคพุ่งเข้าไปคว้าข้อมือของเธอบิดไฟแช็กออกจากมืออย่างคล่องแคล่วลากตัวเธอออกมาจากวงเทียนฝุ่นพุ่งเข้าไปยังเก้าอี้ทันทีใช้มีดพับตัดเชือกที่มัดจินตนาอย่างรวดเร็ว กรินและตำรวจอีกสองนายเข้าควบคุมตัววนิดาอย่างระมัดระวัง ไม่ฉากสุดท้ายของฉันวนิดากรีดร้องเสียงแตกพร่าไม่มีใครเข้าใจหนังของฉันเลยไม่มีใครจริงๆมีครับโดพูดเสียงเบาๆแต่หนักแน่น แต่อย่างน้อยก็ยังมีหนึ่งคนที่เข้าใจนะครับก็ยังดีกว่าทำลายทุกอย่างด้วยมือของตัวคุณเอง คุณดึงเทปออกจากปากของจินตนาเธอหอบหายใจหนักน้ำตาไหลพรากฉันฉันทำอะไรให้เธอไว้แค่ถอนทุนฉันไม่คิดว่าเธอจะเกลียดฉันขนาดนี้ คุณประคองไหล่เธอ บางทีคนบางคนเจ็บจากความฝันพังมากกว่าเงินหายนะครับคุณจินตนาเขาหันไปมองวนิดาที่ตอนนี้ทรุดลงคุกเข่ากับพื้นสายตาเลื่อนลอยหนังเรื่องนี้จบแล้วครับวนิดาหัวเราะทั้งน้ำตาไม่สำหรับฉันมันจบไปนานแล้ววันนี้แค่เครดิตท้ายเรื่องเท่านั้นเอง หนึ่งเดือนต่อมาที่สำนักงานนักสืบสายฝนเริ่มโปรยปลายกลางบ่ายวันหนึ่งเสียงรถเก่าและเรือหางยาวจากแม่น้ำเจ้าพระยาลอยมาแตะปลายหูสำนักงานเสือสิงห์กระทิงแอนด์แฟมิลี่กลับมาสู่ความวุ่นวายแบบเดิมๆแฟ้มกองบนโต๊ะกล่องพิซซ่าเมื่อคืนยังไม่ได้ทิ้งสายไฟโยงไปมาระหว่างอุปกรณ์ของลูร้อยเอกตินเดินเข้ามาพร้อมแก้วกาแฟจากร้านป้านกในมือถือหนังสือพิมพ์พับอีกข้าง ดูหน้าข่าววัฒนธรรมวันนี้หรือยังเขาโยนหนังสือพิมพ์ลงบนโต๊ะของฝุ่น หน้าปกพาดหัวข่าวว่า ไตรภาคชาโดได้ฉายครบครั้งแรกรวม footage ที่หายไปจากสามภาคด้านข้างบทความมีภาพเล็กๆของโดยืนเขินอยู่ข้างๆหน้าป้ายเทศกาลหนังอินดี้พร้อมทีม curator บาวหัวเราะโด้นายนี่ไม่ธรรมดาเลยนะจากเด็กฝึกงานกลายไปเป็นคนชุบชีวิตหนังสยองขวัญในตำนานไปแล้ว โด้หน้าแดงอย่างเห็นได้ชัดผมแค่ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้เฉยๆครับ footage ที่คุณวนิดาเก็บไว้เยอะมากต้องใช้เวลาคัดและแก้สีและ rescan แต่พอได้ดูทั้งสามภาคเรียงกันผมถึงเข้าใจจริงๆว่าเธอคิดเรื่องศิลปะกับความเงียบได้ไง วนิดายอมให้ใช้ footage ทั้งหมดเลยเหรอโชคถาม หลังจากเธอถูกจับเธอเข้ารับการรักษาที่เรือนจำทัณฑสถานหญิงครับมีจิตแพทย์ดูแลตลอดเวลาโดตอบตอนผมไปคุยเธอพูดชัดเจนว่าถ้าโลกไม่ยอมให้หนังของฉันฉายงั้นให้มันฉายเพื่อตอบแทนคนที่ฉันทำผิดกับเขาเธอยอมให้ใช้ footage ทั้งหมดโดยมีเงื่อนไขแค่ระบุเครดิตให้ชัดเจนว่ามันคือผลงานของใครครับ แล้วเรื่องนี้เธอสลับสีเทียนจากต้นฉบับล่ะฝุ่นถามพลางจิบกาแฟ โดวางแฟ้มลงบนโต๊ะนักจิตวิทยาเขียนรายงานว่าในหัวของวนิดาโลกแห่งภาพยนตร์กับโลกความจริงมันเริ่มซ้อนทับกันครับเธอเชื่อว่าการสลับสีของเทียนจากดำเป็นขาวในหนังให้เป็นแดงและขาวในโลกจริงเป็นการบอกตัวเองว่านี่ไม่ใช่ฉากในหนังแต่มันคือฉากในชีวิตจริงที่ฉันควบคุมได้เป็นการสร้างกฎใหม่ในโลกที่เธออยู่ครับรู้เสริมขึ้นเหมือนเธอใช้การกำกับฉากฆาตกรรมเป็นวิธี reclaim control จากระบบที่เธอเคยกดไว้แต่วิธี reclaim ก็ผิดตั้งแต่ต้นฝุ่นถอนหายใจ คนบางคนพ่ายแพ้ต่อระบบจนคิดว่าการเผาทุกอย่างทิ้งคือคำตอบ ทั้งที่ความจริงแล้วแค่ต้องหาวิธีการเล่าเรื่องใหม่ในโลกใหม่ เบาหันเก้าอี้มาทางโดแล้วโดนายจะไปพูดในงานเสวนาเรื่องเสรีภาพในการวิจารณ์และความรับผิดชอบของนักวิจารณ์จริงๆเหรอใช่ครับเขาเชิญผมมาในฐานะคนเห็นทั้งฝั่งเหยื่อและคำวิจารณ์และฝั่งกฎหมายโดยิ้มเก้อๆผมจะใช้คดีนี้เป็นตัวอย่างครับว่าคำไม่กี่คำในกระดาษสามารถทำลายชีวิตคนได้แต่การตอบโต้ด้วยความรุนแรงยิ่งกว่าทำลายทุกอย่างหนักกว่าเดิมครับ โชคหรี่ตาแล้วสุดท้ายใครผิดมากกว่ากันครับน้องโดนักวิจารณ์ที่ด่าแรงหรือผู้กำกับที่ฆ่าคนในทางกฎหมายผู้กระทำผิดคือคนฆ่าคนแน่นอนครับโดตอบทันทีแต่ในทางมนุษยธรรมผมคิดว่าทุกคนมีส่วนผิดต่างกันครับทั้งระบบอุตสาหกรรมที่บีบให้ทุกอย่างวัดค่าด้วยตัวเลขและบทวิจารณ์ที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของคนเบื้องหลังครับ ฝุ่นยิ้มบางๆดีถ้าวันหนึ่งพวกเราถูกวิจารณ์ว่าทำคดีห่วยก็อย่าไปฆ่าใครตอบกันละกัน พี่ฝุ่นพูดเหมือนจะมีใครห้าวไปฆ่าคนแทนทีมอย่างนั้นล่ะค่ะบาวหัวเราะจังหวะนั้นเองเสียงฝนด้านนอกเริ่มตกแรงขึ้นเม็ดฝนเกาะบนกระจกหน้าต่างเป็นเส้นยาวๆมองออกไปเห็นเงาเมืองเจริญกรุงสลัวสลัวฝุ่นมองออกไปด้านนอกครู่หนึ่งก็จะหันกลับมา โลกข้างนอกมันเหมือนหนังหลายเรื่องฉายทับซ้อนกันไปมา แต่ต่างกันในโรงหนังอยู่เรื่องเดียว เราย้อนเทปไปไม่ได้ ถ้าพลาดไปแล้ว มันไม่มีเทคสอง ตินยิ้มมุมปาก ก็หวังว่าพวกนายจะช่วยฉันไม่ให้หนังเรื่องนี้กลายเป็นหนังหายนะก็แล้วกัน เพราะฉันว่าเรื่องราวของศพที่เกี่ยวข้องกับศิลปะยังคงไม่จบง่ายๆหรอก บ้าวทำตาโต เดี๋ยวพี่ติน จะ spoil ว่าจะมีคดีใหม่แนวนี้อีกหรือคะ เปล่าฉันไม่ได้พูดเองนะ ตินยักไหล่ ฝุ่นบอกน่ะ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในห้องทำงานเล็กๆท่ามกลางเสียงฝนที่กระหน่ำอยู่ข้างนอก ระหว่างความจริงกับเรื่องเล่า เส้นแบ่งแยกยังบางเฉียบเหมือนเดิม แต่สำหรับทีมเสือสิงห์กระทิงแอนด์แฟมิลี่พวกเขาเลือกอยู่ตรงกลางเส้นนั้น เพื่อไม่ให้ใครถูกเขียนเป็นแค่ตัวประกอบบนจอของใครอีกคน